ซดน้ำปลาก่อน เหลาไขกระดูกวัวจ้าทุกคน นี่เทน้ำราดไปเลย กินเปล่าๆอาจจะเลี่ยนต้องมีน้ำส้มตำสักหน่อย ว้าว นี่ ซดน้ำปลาก่อน เราสามารถดูดกินแบบนี้ได้เลยทุกคน อร่อยอ่ะ กินกับน้ำปลาร้าแล้วแซ่บเลย มันเอาไปกินกับอะไรได้อีกอะเนี่ย นี่ทุกคน เอาน้ำเหลาส้มตำราดไปอย่างนี้นะจ๊ะ ไปจ้า อร่อยมาก ทุกคนคลุกกินเอากับข้าวนะ มันแซ่บ